ถามเข้ามากันหลายคนนะครับว่าน้ำปูนใสทำยังไง เดี๋ยวคลิปนี้แจ็คทำให้ดูเลยครับ ให้เราเตรียมน้ำสะอาดมาครับ แจ็คใช้ 2 ลิตรนะ ใส่โหลไว้แบบนี้ครับ แล้วก็ปูนแดงครับ แจ็คซื้อมา 10 บาท ซื้อมาจากตลาดทั่วไปมีขายนะครับ เป็นปูนแดงที่คนแก่ใช้กินหมากนะครับ อันนี้เลยตัวนี้เลยครับใช้ได้สำหรับน้ำเปล่า 2 ลิตรเนี่ยแจ็คใช้ 2 ช้อนโต๊ะนะครับ อัตราส่วนที่ใช้ก็คือ 1 ลิตรต่อ 1 ช้อนโต๊ะครับ ครั้งนี้ใช้ 2 ช้อนโต๊ะทำใส่กระปุกเก็บไว้ในครัวสะดวกดีครับ ตักปูนใส่ถ้วยเสร็จแล้วเทน้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยเพื่อละลายปูนแจ็คจะทำเก็บไว้เพราะว่าต้องใช้บ่อยนะครับในการทำขนมหลายชนิดเลยครับต้องใช้น้ำปูนใสอย่างเช่นขนมครกลอดช่องเปียกปูนบวดฟักทองฟักทองเชื่อมอะไรพวกนี้นะครับต้องใช้น้ำปูนใสพอละลายดีแล้วเทใส่โหลไว้เลยครับแจ็คละลายข้างนอกเนี่ยมันสะดวกกว่าดีกว่าใส่ในโหลและคนให้ละลายนะครับเสร็จแล้วก็ปิดฝาปล่อยทิ้งไว้ให้ตกตะกอนสัก1คืนพอ1คืนผ่านไปเนี่ยจะได้น้ำใสๆแบบนี้เลยนะจะสังเกตว่าปูนแดงเนี่ยตกตะกอนนอนก้นอยู่ข้างล่างข้างบนจะเป็นน้ำใสๆแบบนี้เลยนะครับตัวนี้แหละครับให้เราตักไปใช้ทำขนมต่างๆแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับวิธีทำน้ำปูนใสไว้ทำขนมลองไปทำตามกันดูนะครับ